สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 19 ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ ก็จะทำให้บ้านเราตอนบนมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเกิดขึ้นได้ในระยะแรกนะคะ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงค่ะ โดยภาคอีสานนะคะจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า และจะเย็นลงอีก 3-5 องศาค่ะ ส่วนภาคเหนือภาคกลาง รวมไปถึงกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาค่ะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางนะคะยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ ก็จะทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ มาดูคลื่นลมกันบ้างนะคะ บริเวณอ่าวไทยคลื่นลมมีกำลังปานกลางค่ะ โดยบริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นยังสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ดังนั้นต้องขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้กันเอาไว้ด้วยนะคะ มาดูสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 กันบ้างวันนี้สูงหลายพื้นที่ค่ะ สูงสุดวันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร 80.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในระดับสีแดงมีผลกระทบกับสุขภาพนะคะรองลงมาค่ะที่เขตหนองแขมกรุงเทพ 69.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง 59.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพทั้ง2พื้นที่นะคะ และในระยะนี้ค่ะ คาดการณ์ว่าฝุ่น PM 2.5 ในกรุงเทพรวมไปถึงปริมณฑลด้วยนะคะ จะมีการสะสมอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากการระบายอากาศค่อนข้างไม่ดีค่ะ หลังจากนั้นคาดว่าวันที่ 17 เป็นต้นไปการระบายอากาศก็จะดีขึ้นค่ะ ช่วงนี้ออกจากบ้านก็อย่าลืมพกแมสช่วยป้องกันฝุ่นกันด้วยนะคะ ส่วนภาคเหนือค่ะ ค่า PM 2.5 อยู่ในเกณฑ์ปานกลางไปจนถึงพรุ่งนี้ค่ะ หลังจากนั้นแนวโน้มคุณภาพอากาศก็จะกลับขึ้นมาอยู่ในระดับที่ดีค่ะ เพราะสภาพอากาศมีผลต่อชีวิต ตรวจสอบวลนิดกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศ สวัสดีค่ะ